เวลาเราเข้าเทรดใช่ไหมเราเทรดก็จะเทรดจากกรอบที่เป็นเป็นกรอบของ QM ใช่ไหมและเวลาเราเทรดปกติอะทุกคนก็เริ่มจะชินในการฝึกเก็บกำไร หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าเราเห็นว่าเราเข้าใน QM ชุดที่สวยแล้วอะเราสามารถเก็บที่ low เดิมได้เลย เราจะเก็บทำกำไร RR เนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วก็คุ้มด้วย มันก็เลยเพิ่มอัตราการชนะพอร์ตของเราก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้มาดูรูปแบบของฝั่งนี้กันบ้าง เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ราคาก็อาจจะกลับตัวจากลงเป็นขึ้น เดิมทีเป็นขาลงใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้ พอทำ new high ได้เราก็อย่าลืมมาเช็ค ถ้าเราจะเทรด QM ตรงชุดเนี้ยตอนที่ราคาเนี่ยมัน break trend line ได้อะมันมีแรงซื้อที่แข็งแรงเปล่ามันมาแบบแข็งแรงไหม ถ้าแรงซื้อแข็งแรงเป็นไงคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยตั้งป้อมและย่อมาก็คือ buy limit หรือว่าเข้าเทรด QM buy นะคะ buy ขึ้นไป ปกติจะเก็บ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ใช่ไหม ตอนนี้เราก็มีความรู้แล้วเราก็เก็บเท่า high เดิมได้หรือว่าก่อนถึง high เดิมนิดนึง นี่ก็จะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้กับเราได้